ตอนนี้คุณอยู่กับรายการอะโด๋ย Racing แพ้แล้ว
ก็ต้องอะโดยอะดิจะสองล้อหรือสี่ล้ออะโดยก็ได้หมดถ้าเสียงท่อทำ
เจ็บ คันนี้มานานหรือยัง
ปีแล้วครับ
คุณกลัวก็ไม่ต้องหัวหด
ปีแล้วครับ
จะรากเกียร์หรือเลียคัดก็ไม่ต้องทำสด
แต่ขอเสียงหน่อยนิดนึงนิดนึงขับมีผลโอ้ยยูเทิร์นยูเทิร์น
จะรถนอกหรือรถในอะโดยรู้จักหมดแค่เปิดใจรับชมไม่ต้องไป
หันไปมองกล้องก่อนว่าเป็นรถของใหม่จริงไหมสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการอะโด๋ย Racing นะครับแต่พิธีกรอาจจะเปลี่ยนหน้าหน่อยนะครับวันนี้อยู่กับผมวีครับวันนี้ผมจะพามา ถ่ายรูปรถนะครับซึ่งเป็นรถของสาย H อีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ว่ามันคือรุ่นอะไรนะครับมันก็คือ 3ดอ นะครับส่วน เจ้าของรถวันนี้คือใครเดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่กับบังแจ็คแล้วนะครับ
สวัสดีครับแจ็ค GM Shop ครับ
บังแจ็คได้รถคันนี้มานานหรือยังครับ
ปีแล้วครับ
สิบปีแล้ว
ครับ
เพิ่งเอามาปั้นหรือว่า
เอากลับมาปั้นใหม่อีกรอบ
อ๋อแจ็คก็เอากลับมาปั้นใหม่อีกรอบนึง
ใช่ครับ
ภายนอกทำอะไรไปบ้างกับบังแจ็ค
ทำสีเต็มระบบเลยครับ ทู เค เต็มระบบทั้งคัน
อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับบัง
สีแดงฟอร์ดครับ
สีแดงฟอร์ด
ครับผม
อันนี้ทำจากที่ไหนครับบังแจ็ค
ที เค กาลาดครับ
ที เค กาลานะครับเดี๋ยวรูปแรกเดี๋ยวผมขอถ่ายมุมหน้าตรงก่อนนะครับ
รถเขาตัวจริงก็ต้องอะโดยอะเด็ก
บังแจ๊คครับอันนี้ข้างหน้านี่มีทำอะไรไปบ้างครับ
เพิ่มคือลิ้นเป็นลิ้น Spoon ครับผมลิ้นจิมิใช่ครับจิมิ
อันนี้แหละครับ
Spoon
อันนี้เป็นลิ้น Spoon
ใช่ครับ
แล้วกันชนอันนี้ของเดิมๆของมัน
กันชนเดิมครับ ใช่ครับชุดเก็บไฟตัดหมอกก็เดิมของเขา
อันนี้ไฟตัดหมอกเป็นแบบนี้เลยเหรอครับ
แบบนี้ครับ
เท่เนาะไฟตัดหมอก มันเป็น แอล อี ดี หรือว่าอะไรครับ
แอล อี ดี ครับผม แอล อี ดีเพิ่มขึ้นมา
แอลอี ดี แล้วก็มีตรงไหนอีกไหมครับบางแจ๊ค
ข้างข้างหน้าไม่มีครับแล้วก็เปลี่ยนแค่ชุดไฟเป็นของเดิมมุมส้ม
มุมส้มนี่คือตัวนอก
ตัวนอกครับ
อ๋อมุมส้มเป็นตัวนอกนะครับนี่
ใช่
นี่เลย แล้วก็ล้อบางแจ๊ค
ล้อเป็นล้อ โอวัน หกสิบห้า
ล้อโฟวันกับห้า
สามห้าครับ
นี่ติดปะเนี่ย
ไม่ติดครับไม่ติด
แล้วช่วงล่างล่ะบาง
โช้คเป็นเทอิน
เจยินสตาร์ทนะครับ
สตาร์ทครับ
แต่ห้องเครื่องเรายังอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวเราไปดูรอบคันก่อนนะ
ได้
No.
ภายในอะบาง
ภายในเป็น ตัวนอกกระสอบตัวนอก
เบาะนี่นะ
เต็มระบบ ทุบ
โอ้ เดี๋ยวมาดูครับทุกคน เป็นไง ไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับเบาะแบบนี้ ตัวนอกโอเค อันนี้เราเราเราไปหาจากไหนครับของแต่งพวกนี้
อันนี้มันมาชุดนี้มันมากับตอนเจ้าของเก่าอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วจะถอดออกแล้วก็เก็บไว้แล้วก็เอากลับมาใส่ใหม่ กำลังมีราคา
อ๋อ ตอนนี้กำลังมาว่างั้นเถอะราคากำลังขึ้น
ใช่ใช่ ใช่
มีตัวไหนอีกไหมบาง
ก็กระจกข้างเป็นของ Spoon
ว้าวใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องอะโดยอะเด็กพิธีกรก็ถามเยอะก็อย่ามาโกรธกันเด็ก
ใช่ครับ
แล้วข้างหลังข้างหลังนะครับเดี๋ยวไปดูข้างหลังนะครับทุกคน
ข้างหลังเป็นเดิมๆไม่ทำอะไรเลยมีแค่ท่อใบเดียว
ท่อใบเดียวท่อของสำนักไหนเนี่ย
Spoon
ปูนเหมือนกัน
ใช่ครับ Spoon ยก ส้น
ทั้งเส้นตั้งแต่เฮดเลยเหรอบัง
ใช่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราขอก้มดูก่อน ว่าถ่ายได้เปล่า
ดำหมดแล้วพ่นกันสนิมอะไรหมด
นี่ครับไฮไลท์ของรุ่นนี้สามดอ สามดอนี่คือรถที่แบบว่าปิดสายการผลิตไปนานแล้วนะปิดสายการผลิตไปนานมากแล้ว
ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปีแต่แบบว่า ยังเป็นที่นิยมอยู่เลยนะ
กลับมา ใช่ใช่ครับใช่
เรายังเห็นกันอยู่ตามท้องถนนนี่ยังมีขับอยู่
กำลังกลับกำลังมาเยอะตอนนี้ราคามันกำลังขึ้น มากอะไรก็กำลังแพง
เดี๋ยวเปิดด้านหลังได้ด้านหลัง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่เขาจะเปิดแบบ
กล่อง
คือการใช้งานนี่เน้นเน้นใช้งานนะใช้งานได้ปกติหมดเลย
ใช่ครับในใช้งาน
เก็บของเก็บอะไรได้ปกติหมดเลย
ขนอะไรได้ขี่ง่ายแอร์เย็นเพลงเพราะ
ขนอะไรได้ รถคันนี้นี่เขาเขาได้ข่าวว่าเป็นรถขนหอยจริงไหม
ไม่จริงไม่จริงเลย
จริงไหม
รถกินกาแฟครับรถกินกาแฟ
เนี่ยเดี๋ยวเขาหันไปมองกล้องก่อนว่าเป็นรถขนหอยจริงไหม
ไม่จริงไม่จริงรถกินกาแฟ
รถกินกาแฟนะ
รถคาเฟ่รถคาเฟ่ฮะรถคาเฟ่ ไม่กินกาแฟเฉยๆภายนอกก็ไม่มีนะครับเพราะว่าไม่ได้เน้นเน้นแรงเน้นเน้นเก็บ
มีอะไรอีกไหมบาง แล้วห้องเครื่องอะบาง
ห้องเครื่อง
อันนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
เครื่อง ดี สิบห้า บี
โอเคเดี๋ยวขอดูห้องเครื่องดีกว่าเฮ้ยพวงมาลัยเพิ่งไปเพิ่งไปพวงมาลัยนี่พวงมาลัยอะไรครับบาง
พวงมาลัย
ทั่วไป
ทั่วไปธรรมดานี่แหละมันติดมากับรถก็ไม่ได้เปลี่ยนมันเห็นมันทนดีก็ใช้ไปต่อ
ทั่วไปทำ อ๋อ ห้องเครื่องอ่า
เครื่อง เครื่องเป็น ดี สิบห้า บี เทคนิค
เสียงเสียงเป็นไงเนี่ย
ก็ท่อมันของสปูลมันจะถ้าขี่ธรรมดามันจะเงียบ
แต่ถ้า
ซัดดัง
ดังเลยชัวร์
ใช่ครับดังเลย
เดี๋ยวต้องไป ไปเทสหน่อยนะขอขอขอนั่งหน่อย
ได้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 
อันนี้มะนาวก็เปลี่ยนเป็น
เนียมครับ
มีเนียมหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ กองก็เป็นกองหูเหลือมที่เขาใช้กัน
ทองงูเหลือม
ทั้งปกติ
ระบบน้ำมงน้ำมัน
ใช่ครับปกติอันนี้เราเบา
มีไล่อะไรบ้างเพิ่มบ้างไหมเนี่ยบาง
ๆก็ไม่อันนี้ก็แค่จูนเฉยๆจูนปรับน้ำมันแค่นิดหน่อยให้มันนิ่งขึ้น
ให้มันนิ่งขึ้น
ใช่ครับ
ใช้งานนะเนาะ
ใช้งานครับ
เคยแบบไปแบบวิ่งจับเวลาวิ่งลง
ไม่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 กล้าเพราะมันเดี๋ยวมันจบเดี๋ยวมันไม่จบเดี๋ยวมันเยอะเดี๋ยวมันเยอะเดี๋ยวมันลาม
ไม่กล้า อ๋อ เดี๋ยวมันลามเดี๋ยวมันลาม
ใช่เดี๋ยวเครื่องมันเราเสียได้รถมันจะเลื้อดิมันไม่ได้เหมือนเดิม
โอเค
เน้นเก็บเดิมมันมากกว่า
งั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปต่อกันอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งวิ่งกัน
ได้ ได้ครับได้
ในช่องไม่จำเจขอรับรองไม่มีเทชอบแต่งรถอย่ารังเรอะไรแพงก็ว่าเอว่าเอทรงเอในสายตาไม่มีดีคุณชอบทำมาปากดีถ้าจะหน้าของงัดที่คนชอบรถก็มีดีเรื่องนี้จริงการันตีขับคนมันกำลังดีลงสนาม
อยากฟังเสียงนะ
ได้ได้ได้
โอเคไปเลย
เงียบ
ไหนไหนลองมาฟังเสียงหน่อย แล้วขอเสียงหน่อยนิดนึงนิดนึง โอเคต้องขึ้นนั่งแล้วแหละอย่างนี้
ได้ได้
มามามา ขอสักรอบนะบังแจ๊ค
ได้ได้ได้
มันไม่รอผมกดถ่ายเลยครับดู เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เด็กมาแล้ว
ขับหนีฝนอ๋อยูเทิร์นยูเทิร์น
เอ้ยถึงแล้ว
อันนี้เกียร์ออโต้เหรอ
ออโต้
โอ้ นี่เราสามารถติดตามบังแจ๊คได้ทางไหนบ้างครับ
ทางเฟซก็ได้ครับชื่อสุรัตน์นุนาบีครับผม
บังแจ๊คทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ก็คือขายขายรถเนาะ
ขายรถโตโยต้าขายอะไรครับมีอู่ทำสีด้วย
มีทุกอย่างครบวงจรอะไรซิ่งล้อเลยมีหมดเลย
ใช่ครับทำได้หมดได้หมดครับ มีหมดครับ
โอเคเดี๋ยวผมขอขับสักนิดนึง
ได้ได้อยากลอง
อยากอยากลองนิดนึง
อาจจะติด อาจจะติดใจมาซื้อมาก็ได้
<laughs> เอาละ เกียร์ไหนวะ
นี่
ดีเหรอ
ปกติเนี่ยแหละ เออ กระจกมาเล็ก
มืดชิบแผงเลยฟิล์มอ่ะ โอ้ย อารมณ์มันก็จะแบบดึงๆนิดนึงนะ อันนี้เครื่องอะไรนะบาง
ดี สิบห้า บี แท็กเล็ก แคมเดียว
มันก็จะคนละ feel กับเกียร์กระปุกกันนะแต่แบบ
คนละ feel กัน
แต่ก็ได้อยู่
ง่ายๆ
ง่าย แอร์เย็นจริง
แอร์เย็นเพลงเพราะไงรถกินกาแฟ
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เรื่องรถเขาตัวจริงก็ต้องอะโดยอะเดเรื่องรถแต่งซิ่งก็ต้องอะโดยอะเดแต่งรถไว้รับหญิงก็ต้องอะโดยอะเดเรื่องจริงไม่มีขิงก็ต้องอะโดยอะเด